สำคัญมาสวนนี่มันยาวนะ มันมามาสวนแล้ว
เขายาวเขายาว
มันยาวมากขึ้นจริง มันวิ่งมาตามช่องเราต้องการเนี่ยมันมาไม่ได้ก็เนี่ยเบียดปั๊บวิ่งมานี่ก็โป๊ะพอดี ก็ต้องมีเจตนาว่าต้องการวางรางหรือต้องการเบน เบนเพื่อหนีไป
ก็ใช้แขนรับ
นะครับ ฮะ
ใช้แขนรับไม่หักหรอ จะมีคำถามนี้
จะหักได้ไงเพราะเราไม่ได้รับอย่างนี้บอกไงไม่รับอย่างนี้หนึ่งเตะมาโป๊ะหักแน่นอนเตะมาปั๊บ หักเห็นไหมหักอีกเพราะว่ามันชนกระดูกไม่ได้เห็นไหมแต่ลืมต้นแรงอยู่ไหนคุณเสียบเสียบเตะมาเห็นไหมมันตรงนี้มันเนี่ยน่องล้วนๆแข้งอยู่ใต้นี่
ชนแรงชนแรง
อ่ะฝั่งนี้เตะมาลูกครับแค่นี้แข้งเขานี่หักหรือไม่อาจจะเจ็บทั้งคู่ศอกตีแต่อันนี้ดูดิหน้าแข้งอยู่นี่แต่แขนเขาอยู่นี่มันวิ่งเขานี่
ครับ
แรงกดมันมหาศาลในการกดไป นั้นเขาเขาต้องเตะมาเราชกสวนแล้วปั้งเนี่ยหลุดได้ไหมมันไม่โดนเลยเตะมาขาเนี่ย ชกเนี่ย
อ๋อ
ถ้าอะไรไม่โดนเจอเขาเจอเข่าไล่พอดีปั้งเนี่ยไล่เจอเข่านะถ้าการให้ลึกก็ไม่ต้องมา
เราไม่ได้รับ
เราไม่ชนเรามัน
เราไม่ได้รับคมดาบแต่เรารับ
รับตะแบง
ตะแบงดาบ
ตะแบงแข้ง เพราะฉะนั้นเราเข้าไม่ถึงมันอยู่ยาวมันเตะมาหากูกูไม่เข้าเห็นไหม
เราเรารับตะแบงดาบเราไม่รับคมดาบอ่าไม่รับคมดาบใช่ไม่รับคมดาบ
มันไม่ได้ชนปังปังมันไหลแบบนี้ไม่หักหรอก ใช่แล้วพอนั้นเขาจะเสียบปั๊บมันก็เสียบปั๊บมันเลยเข้าถึงตัวเลยไหม
อืม
มันคือจะแบงไปแล้ว
เพราะถ้าเกิดบอกว่าถ้าถามว่าที่หักเนี่ยก็เหมือนกับเอา
เขานึกว่าเอาแขนนี่ไปรับอย่างนี้
เอาคมดาบฟันคมดาบ
นี่เตะมาโป๊ะ
ไม่ได้
เตะมาโป๊ะหักดิ เข้าใจไหมแต่เตะปั๊บกูไม่หักเพราะนี่กูไม่หักนี่ตรงนี้มันนิ่ม
ครับ
ตรงนี้ไม่มีแข้ง เห็นไหมนิ่มไม่ไม่หักเลยแล้วแรงน้อยด้วยเพราะต้นแรง
อันนี้รับโคนดาบ
รับโคนเลยรับโคนตีไม่ได้
รับโคนดาบ
ใช่ มันตรงนี้เขาไม่เข้าใจนึกว่าเอาแขนไปตีแข้ง ที่รับก็เห็นว่าเราเขาเตะเราเตะมาเรื่อยเตะเรื่อยกูรับเตะเรื่อยมากูรับเพื่อให้เขาไม่เจ็บเพราะว่าเพื่อไม่เจ็บเตะเพื่อสายแรงไปเนี้ยไม่เจ็บจริงๆมันคือลูกเนี้ยมันต้องตีด้วยศอกเตะมาเบาๆเนี่ยเตะมาเนี่ยคือเนี่ยเห็นไหมเขาจะเจ็บไง มันทำไม่ได้
แล้วถ้ามันจะมีคนถามจากในคลิปนี้แหละ
เออ
น้องเตะเบาหรือเปล่า
โอ้โหเตะแรงก็ไม่อยากเตะเลย
โอ้โหลองดูดิ ลองดูสิ
ถ้าเตะแรงมากก็ยิ่งหลุดเร็ว
เจ็บหนัก
เพราะถ้าเสียบเตะแรงมากก็ฟุบฟุบมันก็หายเร็ว
อืม
เพราะมันจะหายเลยเพราะมันจะไม่แรงเลยปุ๊บนะก็ยิ่งเร็วไปเดี๋ยวมันเสียหลักด้วย อย่าลืม
เราต้องทำช้าเพราะจะได้ให้อยู่
แล้วถ้าเตะแรงมาเตะแรงมาแล้วกูตบเนี่ย มันก็อยู่ เพราะต้นแรงยกมานี้ยกมานี้ขึ้นยังไง ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ดูดิ มันจะขึ้นไงเราสามเหลี่ยมขนาดนี้ชนมาปึ๊กเนี่ยเห็นไหม ยิ่งเจ็บด้วยซ้ำเพราะชายาสุขสอนเตะอย่างเงี้ยชายาสุขสอนเตะมาปั๊บเตะซ้ายขวามาเลยเนี่ยไม่เข้าเลยเนี่ยไม่โดนเนี่ย เนี่ยเขากดเนี่ย แรงเต็มที่เลยปั๊บเนี่ยไม่เข้าหรอกจบตบคนนี้เลยตบกันจนไม่ไหวอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้เตะมาไม่ใช่รับแบบนี้อันนี้ตีมือหักสิ
อ่าฮะ
ถ้ารับอย่างนี้มือหักอย่างนี้ก็มือหัก แต่อันเนี้ยครูฝึกเตะมาปั๊บ อันเนี้ยเตะมา อันเนี้ยนึกว่ามือหักแล้วไม่ อยู่นี่มือบนอ่ะมือล่างไม่ได้เลยอะไรไหมการสะบัดปลายไม่เฉย เตะเตะสะบัดมาด้วยการสะบัดมาเห็นไหมเพราะสะบัดถึงนี่มันหักได้อยู่แล้วคนอันเนี้ยมันถึงแค่นี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยครูทำเพราะว่ามีคนก๊อปปี้ชายาเมื่อก่อนเตะอยู่พวกมันรับปั๊บมันเริ่มเลียนแบบแล้วรับอย่างเงี้ย อ่าพวกมวยต่างชาติเนาะเขารับอยู่ใกล้ๆเขารับด้วย เลยบอกครูทองผมใช้วิธีนี้ได้ไหม เพราะรับคู่เลยได้ไหมได้ครูบอกแต่รับบนบนหักกันเหมือนเดิมนะอันนี้หลอกไม่เฉย เนี่ยที่เราจับปั๊บพอเตะปั๊บครูจับปั๊บเนี่ยคือลูกเนี้ยหลอกไงแต่นี่มันหมดแรงแต่นี้แล้วตบปั๊บแล้วก็จับเห็นไหม มันเตะไม่ขึ้น คือคนน่ะถ้าเข้าใจวิธีการใช้แรงเนี่ยเหมือนขวานปลายมีมีคมไหมแรงเหวี่ยงเยอะแต่เราเรากดโคนขวานมันฟันไม่ได้อาจารย์เขียนบอกขวานไม่มีด้ามไง
ใช่ใช่ โคน
เมื่อเรากดตรงด้ามมันขึ้นได้ไง เนี่ยเนี่ยถ้าเตะมาเตะไม่ขึ้นหรอกเนี่ยกดโคนยกนี่ไม่มาตั้งตั้งเนี่ยถึงแรงอึ๊บอ่าไม่ขึ้นเนี่ย ไม่ขึ้นมันรถมันทุกอะขึ้นล้อไม่ได้ถ้ามันวางที่ล้อไว้ถ้าอยู่ห่างแรงดีปุ๊บแรงแน่นอนเห็นไหมแล้วเหวี่ยงเต็มที่มา เห็นไหมถ้าเหวี่ยงที่มาคุยอย่างนี้กูจะกระเด็นก็ได้หนีต้องหนีแต่กูไม่ให้ขึ้น ดักเลยคุณเจ็บด้วยตบปั๊บ แล้วแล้วมือเนี่ยเนี่ย มือเราอย่างนี้ถ้าครูเก่งด้วยนะไม่ใช่อย่างนี้เงี้ยมือเราทนได้ ตบปั๊บอั้ง ของจริงไม่ใช่ของจริงอั้ง
กระแทกชน
ของจริงมันอย่างนี้
สอกไปก็ได้มั้ย
โป๊ะ จบละเจตนาคือตรงนี้เองชายาสอน อันนี้สอนเพื่ออะไรอันนี้เตะมากี่ร้อยทีอ่ะพอได้เตะมาลูกเดินมาฝึกให้ชินอย่าโดนหลายครูแต่อย่าถ้าเตะโดนปั๊บเตะมาเนี่ยโดนสอดกลับมาโดนอันนี้พลิกเหลี่ยมไม่หมดโดนสะบัดแขนโดนเตะไม่ได้ ต้องไม่โดนเห็นไหมเตะไม่โดนเลยไม่มือไม่มีก็ได้เตะมาปั๊บ ไม่โดนเพราะขามันหักพับไม่ได้ไง แต่นี่การสะบัดปลายจะหักปึ๊บยังพอได้เว้ย พอเปิดเข็มพอเปิดปั๊บโป๊ะ พอเล่นเป็นชักศอกเป็นโป๊ะเข้ามาดี
อื
มันก็เจ็บเอง
ม
เพราะเราใช้ศอกตามเอา
ฟังเสียงดูเบาไหมล่ะ
มันคือการใช้วิชาที่ลึกขึ้นไปอีกมันก็สอนไงไหม นี่คือหลักการรับ นี่คือเขาไม่เข้าใจว่านี่คือพื้นฐานที่สอนเพื่อ พัฒนาต่อไปท่านบอกว่าวางมือแม่นศอกก็ต้องแม่นลูก แต่เล่นกันอ่ะเอาศอกเลยไม่ได้เพราะมันจะเจ็บแล้วคนเตะไม่เตะเลยเจ็บเป็นเดือนเคยลองแล้วใครลองของเจ็บหมดเพราะนั้นเอาฝ่ามือรับกันให้อยู่ได้ แล้วก็ใช้ศอกเมื่อถึงเวลานี่คือมวยชายาที่สอนแบบนี้ คนไม่เข้าใจเราเปิดบางตัวนี่สนุกสนานฝึกไปเขาก็โจมตีรับไม่ได้หรอกรับไม่ได้หรอกจริงๆมันรับได้มีคนนักมวยไทยอ่ะเคยมาลองแล้ว ที่รามเนี่ย ก็มีเราลองเตะรับกันอยู่เขาก็ยิ้มเขาเตะแรงมากจะพูนี่แหละ ออกปากเลยเพราะยังรับกันอยู่ พอมันเตะรับรองครูแปลงตายแน่พี่แปลงตายแน่ พอมาเรียนแล้วเนี่ยไม่ลองของอ่ะเขาบอกว่าเรียนแล้วถึงรู้ว่าเป็นอย่างนี้ดีนะผมไม่ลองพี่วันนั้นเขาพูดอย่างนี้เลยเพื่อนยุให้ลองพี่เลยเพราะพี่สอนอยู่ที่ที่ตึกอยู่มันเตะกระสอบดังมากตุ้มตุ้มสนั่นเลยนะใส่แรงมากครูอ่ะ เออหลังจากเป็นแล้วหลังจากหลังจากที่มาฝึกกับเราแล้วแล้วรู้วิธีแก้แล้วก็เลยเตะให้ดูเตะแรงมากเขารู้เขาเตะเราเรารับแค่คงจะตายแน่แหละ อืมแต่ไม่พอเขาฝึกแล้วก็รู้ว่ามันไม่ได้เขาเตะเขาเจ็บเอง ทั้งในกลเนี้ยมีทั้งพื้นฐานการรับที่ดี ซ่อนกลไว้เยอะแยะหลายลูกทั้งทุ่มทั้งหักทั้งปักได้หมดเลย เยอะแยะ นั่นคือเขารู้ว่า วางแรงตรงไหนจุดไหนอ่อนจุดไหนแข็ง วางแรงตรงไหนเบรกแรงได้ แล้วจะวางกลซ้อนกลต่อไปยังไงนี่คือหลักการที่เขาวางไว้ซึ่งคนไม่เรียนจะไม่รู้เลย นี่ก็เปิดให้บ้างเพราะมีการถามหา จะได้รู้ว่า Muay Chaiya มีบ้างมีของ มีของที่ลึกกว่านั้นเยอะที่คุณไม่เข้าใจต้องเรียนรู้จริงๆถึงเข้าใจแล้วจบในเกมด้วยเพราะกลเนี้ยเคยใช้แค่ฝ่ายตรงข้ามเตะไม่เกินสามทีครั้งที่สามก็จบพิการเลยนี่คือเตะต่อยสนับที่ที่สำโรง ตอนแรกรับไม่ถูกวิธีรับถูกวิธีแต่ไม่ถูกเชิงคือเขาเตะมา เพราะอันนี้กัดซ้าย ไม่กัดจดมวยเขาจะกัดกัดขวาอะไรโบราณเรียกว่าเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมซ้ายคือเหลี่ยมนี้ไอ้เหลี่ยมขวาพอดีหันมาหากูหันมาหากูดิเนี่ยเนี่ยเหลี่ยมขวา มันก็เลยมวยเรียกมวยท่าร่วม ทีนี้พอเตะมาเนี่ยเตะปั๊บนี่ก็รับปั้งเห็นไหมโดนอะไรแข้ง
เป็นแค่
มีสิทธิ์เจ็บได้นะ
ใช่
อีกทีมันปั๊บปั้งโอ้โหมวยมันไอ้แข้งผีสิงนี่ ครูทองอยู่ที่ยิมไอ้ที่โคที่มุมอ่ะ สืบที่ลูก ปั้งเนี่ยเรียบร้อยเลยปั้งต่อยว่านี่ล่วงแล้วขาสั่นดิกๆเลยปักลงเส้นนี้ตรงนี้เพราะกล้ามเนื้ออยู่นี่เตะมา เนี่ยตรงเนี้ยกล้ามเนื้ออยู่นี่กล้ามเนื้อฉีกแล้วพลิกเลย ขนาดต่อยแล้วนี่ลงไปนอนลงไปนอนแล้วขาสั่นเลยต่อยล้มซ้ายก็หนักอ่ะพอเรารับลงไปปึ้งเลยนอนปุ๊บนอนปุ๊บปึ้งต่อยไม่โดนเลยนะลูกเนี้ยเห็นกับตากูเห็นด้วย นอนเอาไปหาแก้ไม่ลง จนขาพิการตลอดชีพเพราะกล้ามเนื้อตรงนี้ฉีกเลย เนี่ยเรื่องจริงเป็นอย่างนี้ ขณะมีการท้าแก้มือมาครูบอกเอาเลย กี่แสนว่ามา อ่า แล้วพอดีคนนั้นครูอยู่กรมโยธาครูทองครูทองก็อยู่กรมโยธาลูกพี่ก็อยู่นั่นด้วยหลายคนก็ประชุมคุยกันบอกเฮ้ยเขาจะท้ามาเอาไงเอาสิใครถือหาวเลยถ้างานนี้ถ้ามันกล้าต่อยนะ เอ่อ กูว่าขอโอโยแก้วเดียว แต่ถ้ามันต่อย นะยินดีจ่ายเงิน ปรากฏพอท้ามารับรับท้าเสร็จปั๊บมันถอนเลย เขาบอกเฮ้ยทองรู้ได้ไงอ่ะพี่ปีชาที่เป็นหัวหน้าเนาะรู้ได้ไงอ๋อ มันกล้ามเนื้อฉีกแล้ว อันนี้แค่ตบโดนที่เก่าเตะมาแล้วตบเบาๆเนี่ยนะมันจะชักอยู่เลยเพราะมันฉีกแล้วมันประสานไม่ทันหรอกไม่ได้อยู่แล้วแก้ไงกล้ามเนื้อมันฉีกโดนศอกปักอย่างแรงหรือปักลูกทอยหรือจูบแข้งของเรานี่เอง เขาว่าจูบแข้งไม่ใช่เอาแข้งมาชนอย่างนี้นะเตะมานี่จูบแข้งเป็นชื่อมันไงแต่มันจูบแข้งจนมันจูบแบบนี้ คือถ้าครูชยาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยปักเลย แล้วต่อลูกไม้สบายเลยไหม เนี่ยคือการแก้เกมที่นึกไม่ถึงแก้ตีนที่เตะเก่งมากว่า แข้งอัวลูกศิษย์อัวตีนผีสิงไว้เนี่ยคือเรื่องเล่ายาวเนาะต้องมีภาคต่อไป เตะแรงมากบอกเออถ้าไม่ใช่ถ้าไม่เตะจริงไม่ใช่ลูกคนท้าเลยเพื่อนกับเพื่อนเจอกันมาเจอหลายปีไม่เจอกัน
จุบจุบแค่หนึ่งไหมหลอกชื่ออีกที
ชื่อของมันว่าจูบแข้งเพราะเพราะทางนี้ทางนี้ไม่จูบแข้งอย่างเงี้ยไม่จูบแข้งนี่หนีอ่ะ
จูบเอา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 ศอกเอาจูบ
ครับ
ก็เจ็บเราก็เจ็บเพราะช่องว่างเกิดเงี้ยเกิดเจ็บอันนี้จูบแข้งเลยมาหากูจะหาแข้งไม่กลัวแข้ง แต่อะไรหนามมันอยู่ไง อย่างน้อยถ้าโดนนะแข้งเขาก็เจ็บเราก็เจ็บถ้าโดนปุ่มแข้งเขาเจ็บกว่าเพราะแข้งนี่เหนียวกว่า
เหนื่อยกว่า
อ่าแล้วถ้าเราถอนตัวเป็นซวยเลยจูบแข้งจูบปากตีนซวยไหม นี่ก็เดินไม่ได้เลยข้อเท้าหักเลยอย่างเงี้ย
ต้องแม่นจริงนะจะจูบ
ไม่เขาแม่น เขาว่าเตะแม่นแล้วหนีมาเนี่ยมันแม่นพอดีแล้วก็แม่นพอดีก็มันเตะตัวเราเราถ้าครูแม่นอะไรเนี่ยตีไม่ได้หรอก
นี่ขนาดเบาเนี่ยขนาดเบาเนี่ย
ก็เตะแรงไม่ได้เพราะมุมโอ้โหมันเตะเหลี่ยมโต๊ะมุมแหลมๆเลยมันเตะแม่น
ครับ
ถ้ามันถ้ามันไม่เตะตัวครูเตะขาจะโดนยังไงอ่ะ
ครับ
ก็โดนถ้าเตะขาจะโดนแข้งก็เนี่ยถ้าเตะขาครูเนี่ยครูจะนี่จิบก็จุบแทน <laughs> เอาแข้งชนแข้งก็โดนปุ่มใหม่ก็หนามตรงนั้นเลยแต่มันเตะตัวเตะหน้ามาอะไรโดนเลย
ครับ
ลูกศิษย์ครูรับเนี่ย ข้อเท้าหลุดพรวเลยมวยไทยอ่ะแชมป์เนี่ยมีเรื่องเล่าอีกถ้าเราอ่ะมีเจ้าพิมพออยู่จันทบุรี
จันทบุรี
เออมันเตะหลุดปั๊บอะไรมันก็น่าเตะคอพอเตะกันคอชักหนีรถทางนี้ดิเปิดปั๊บชักโป๊ะเนี่ย
เล่าให้ฟัง
โอ้พิการนะพิการ
ข้อเท้าหลุดเลยเพราะเตะขานี่ เนี่ยเรื่องจริงมีที่จันทบุรีเล่าเป็นเรื่องอีกเรื่อง ซึ่งมันก็เป็นทางนี้ดู ครูโดนดูถูกมวยไทยดูถูกไอ้มวยโบราณเนี่ยเคยสอนกูแปลมันก็หวาดนะงั้นด่าครูกูสู้ด้วย มันก็ซ้อมตรงบางภูมินะเจ้าเพียงพอ ก็โดนเตะ
จุบ
พอมวยพยายามเตะเตะเหวี่ยงก็เปิดคอดีมันต้องกากันคอดิ
จุบสอง
ตกใจยกมันมันฝึกแค่เนี้ยพอพลิกปั๊บก็โดนร่องตีนโป๊ะเลยข้อเนี้ยข้อพับอ่ะพลุหลุดยืนปั๊บแผลบเลย พิการเลยมวยจะต่อยเป็นอาทิตย์หน้าต้องเลื่อนแล้วโดนกินสัมพันธ์ จะยิงกันตายถึงขั้นต้องไปเคลียร์ต้องไปคุย เอ่อต้องฝากผู้กำกับเคลียร์เลยเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยจนเขารู้ว่าฝ่ายเขาผิดเขาก็จบไป อย่าต้องคุยอย่าคุยเป็นเรื่องเรื่องนี้ เรื่องจริงเป็นอย่างนี้นะครับ